ซอสหอย รสดีครับผม ครับบัดนี้ สูตรหมักง่ายๆครับ
นี่ผงนัวครับใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ขาดว่าอะไรติ
ขาดบ่ได้ใส่ซ้ำนี้นะครับ
เออ เอา จวดลงไปบัดนี้
เปิดตาครับได้กินด้วยเด้อ
ตอนสำคัญแล้วบัดนะ
ฮู้บ่ได้ซีมก็ฮู้ได้เบิ่งได้กินก็ว่าแซ่บแล้ว
นี่แหละ
บ่ต้องปรุงเพิ่มเลย
เอ้ย สุดยอดเลยครับ เป๊ะปานจับวางเลยครับ เอ้า เริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง ไอ้นี่ คอหมูย่างเฮา กลิ่นหอมห่วยๆ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนครับ พบพ้อกันอีกคือเก่าครับผม โอ้ มื้อนี้มีเมนูเด็ดเด้อพี่น้อง มื้อนี้สิได้เป็น อันนี้เป็นคอหมูครับ เดี๋ยวสิมาหมักย่างพี่น้อง คอหมูย่าง แล้วก็อันนี้สิเป็นกุ้ง กุ้งฝอย นี่มาผ่าแล้วครับ เฮ็ดเป็นแบบสุกครับผม มันก็บ่สดปานใดครับ นะครับ มาจัดการหมักเนื้อก่อนครับผม มาพี่น้อง หมักหมูบัดนี้ มาเลย ซอสฝาเขียวพี่น้อง ซอสหอย รสดีครับผม ผงชูรสครับ ใส่น้ำตาลด้วยพี่น้อง ตัดรสจักหน่อยครับผม นี่เป็นพริกไทยครับ มาพี่น้อง บัดนี้ขยำเลยครับบัดนี้ สูตรหมักง่ายๆครับ ง่ายๆแต่อร่อยครับผม
สุกบ่ฮึ สุกเนี่ย สุกเนี่ย
สุก ภาษาหมูซื่อมันสุกง่ายๆ จ้ะ <laughs> หมูมันสุกบ่ยากเด้ หั่น เอา โอเคครับ หมักไว้ข้าว ถ่าไอ้ดังไฟครับ ค่อยไปย่างกัน
โอเคเลย
บรรยากาศคือฝนสิตกเนี่ย
นี่บ่
นี่ครับ บรรยากาศคือฝนสิตกอยู่เด้พี่น้อง เข้าหน้าหนาวมันมืดไว
มืดไวเด้
หนีไปเที่ยวต่างจังหวัดมาเป็นเดือน หัวแต่มา ท่านประธานก็ได้ ปล่อยเลขาเฮ็ดงานอย่างเดียวเลย เขาสิไล่ออกจากท่านประธาน <laughs> บ่เคยทำหน้าที่จักเทื่อ
เว้าอย่างเดียวดิ
เออ เว้าอย่างเดียว <laughs> มอบหมายอย่างเดียวเลยครับพี่น้อง <laughs> ขั่วกุ้งก่อนพี่น้องบัดนี้ โอ้ย เต้นดองแดงแดงอยู่แต่นี่ พล่ากุ้งสุกพี่น้อง ใส่บักกอก ใส่พริกป่นข้าวคั่วเข้าไปเด้อ เว้ย คัก อันนี้ก็หมักไว้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวถ่าไฟ เมนูกับแกล้มพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังดอกครับ กับท่านประธานสองคน ค่ำมาแลงมาก็หาแนวจวด ไฟ บรรยากาศยามค่ำยามคืนแล้วครับบัดนี้ โอ้ มืดไวครับ หัวแต่ 6 โมงเดียวเนี่ย 6 โมงหน่อยๆ อ่ะ น้องบัดนี้ ได้ละ ย่างก่อน เอาปิดฮองขึ้นก่อนเด้อพี่น้อง ไฟแฮง เดี๋ยวมันสิไหม้ก่อนสุกพี่น้อง สองสีกันเอา เอาละบาดเนี่ย รอสุกอย่างเดียวเลย เฮ็ดน้ำจิ้มถ่าพี่น้อง น้ำจิ้มแจ่ว แซ่บมื้อนี้ นี่ คอหมูย่างพี่น้องมื้อนี้ เมนูกับแกล้มยามมื้อแลงแซ่บๆ เอ้าเริ่มเหลืองแล้วพี่น้องไอ้นี่ คอหมูย่างเฮา กลิ่นหอมห่วยๆ ย่างไฟอ่อนๆพี่น้องนี่ค่อยบ่ไหม้ ทางนี้ก็เครื่องปรุงเตรียมไว้เรียบร้อยครับ นี่พริกป่นข้าวคั่ว ถ้าได้ เชฟกับ <laughs> เชฟท่านประธาน <laughs> มาปรุงครับผม อ่ะครับพร้อมแล้ววันนี้ ท่านประธานพร้อมแล้วเชฟมือหนึ่ง
มาแล้วครับ หัดติดงานโอ้ยไปปรุงอาหารทั้งคืนอยู่
<laughs> จนเขาสิไล่ออกแล้วติ <laughs>
ครับมีประกอบ แกงไปใส่แก้วน้ำ
พล่ากุ้งฝอยพี่น้อง ใส่บักกอก แซ่บๆ
บักกอกสุกเลยครับจะไปใส่ช่องฟรีซไว้ ไม่ได้แข็ง จักหน่อยมันก็ละลาย
ใส่ช่องฟรีซนี่เก็บได้เป็นปีนะ
โอ้ยนี่ ปีกว่าแล้วนี่
บ่
ปีกว่าแล้วแต่ปีกายนี่ช่วงนี้นะ
เออ
ยังดีเก่าหน่วยเขียวๆอยู่นะ
ใส่ได้อยู่ติ
เออ ใส่ฟรีซไว้กินโดนๆ ครับนี่บักกอกใส่ พริกครับเลย พริก ว่าครับคือก้อยกุ้งบ้านเฮานี่ล่ะว่า
เครื่องเดียวกันเลยติ
เครื่องเดียวกัน
<laughs> มันคืออันต่างกันเนาะ
บ่
นะ
ฮะ
มันคืออันต่างกัน
พล่ากับก้อยบ่
เออ
เอา ก้อยมันก็ดิบเนาะ
เด้
นี่ครับ ปลาแดกของแท้นะครับ
เออ เอานี่
โฆษณาให้เพิ่นเนี่ยนี่ แม่หยังนี่ แม่เหรียญ
แม่เหรียญติ
แม่เหรียญ แม่เหรียญ
แซ่บจนคำสุดท้ายพุ่นเลยติ
ปึ๊บ บ่ต้องใส่หลายครับ มะนาว มะนาว มะนาวเฮาก็บ่ได้ใส่หลายปานใด เพราะว่ามันมีบักกอกไปแล้ว มันสิส้มเด้ ครับ นี่ผงนัวครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย
ขาดบ่ได้ติ
ขาดบ่ได้ ใส่ส่ำนี้นะครับ
เออ เอา จวดลงไปบัดนี้
หน้าตาก็ได้กินอยู่แล้ว แต่รสชาติก็ต้องบอกถึงแซ่บ แซ่บดีกว่าพล่ากุ้งใส่บักกอกนี่
กับแกล้มอย่างเดียว มีทางให้กินกับข้าวบ่
มีบ่ แกล้มอย่างเดียวเรียกว่ากินกับข้าวเด้ เฮ็ดกินกับข้าวบ่ได้ คาร่ำ
<laughs> วงนี้เฮ็ดแต่กับแกล้มเด้อ
แกล้มห้ามกินกับข้าว ข้าวกินหยังก็ได้ กินกับข้าวบ่ได้เลย คาร่ำ
เอา สำคัญแล้วครับ ตอนสำคัญแล้วบัดนี้
ฮู้ บ่ได้ซิมก็ฮู้ได้ เบิ่งได้กินก็ว่าแซ่บแล้ว
นี่แหละ
บ่ต้องปรุงเพิ่มเลย
เอ้ย สุดยอดเลยครับ เป๊ะปานจับวางเลยครับ โอเคครับผม เสร็จเรียบร้อย เรียบร้อย เมนูหนึ่งพี่น้อง
ครับ นี่ เดี๋ยวอันหนึ่งครับ กำลังสุก
เมนูพล่ากุ้ง นี่ คอหมูย่างบัดนี้พี่น้อง โอ้ กลิ่นกำลังหอม ครับ อ่ะ ระหว่างรอหมูก็สิมาคนแจ่วพี่น้อง น้ำจิ้มคอหมูย่าง อ่ะ พี่น้องบัดนี้ เฮ็ดน้ำจิ้มคอหมูย่าง เฮ็ดง่ายๆ เลยพี่น้อง หม่องมันแซ่บอยู่หม่องผงชูรสพี่น้องเอ้ย นี่ครับ น้ำปลา อ่ะ บักนาวพี่น้องบัดนี้ โอ้ย บักนาวบ่มีน้ำพี่น้องเอ้ย บักนาว อ่ะ นี่ เดี๋ยวบักนาวอีกหน่อยพี่น้อง โอเคครับผม บัดนี้ ต้นหอม ผักชี ใบมะกรูดครับ โอเค เรียบร้อยครับผม น้ำจิ้ม รอหมูอย่างเดียวครับบัดนี้ มา บัดนี้ได้แล้ว
สุกบ่
โอ้ย
โอ้ย
คักปานหยัง
เลยสุกไปหน่อยหนึ่ง
คอหมูย่างเฮานี่คัก เนาะ ซีบ ซีบ ซีบ
<coughs> เอาทีละอันดีกว่า มันสิเย็น ค้างซึ่งไว้
กินไปนำ ย่างไปนำ แม่น พี่น้อง
มันจะอุ่นไว้ อุ่นไว้ อุ่นไว้
กินฮ้อนๆ มันจะค่อยสิแซ่บ
โอ้ย คนสุกดีปานยังวะ
สุกบ่ยากเด้อ คอหมูย่าง สุกหลายก็
หยาบ บ่หยาบหรอก อันนี้เนื้อคอหมูสิบ่หยาบ
เนื้อติดมันติ
ครับ จะแซ่บจะไหน แต่แซ่บ
เอาลองบาด
เอ้ย เปิดเบิ่งกันนะ นั่นครับ เอ้ย น้ำจิ้มแซ่บบ่ล่ะนี่
<laughs> แซ่บแล้วเนาะ
บ่งั้นเผลอคราวเดียวกลับมาน้ำจิ้มแล้วล่ะครับ จักแซ่บบ่แซ่บ
หอม
แซ่บอยู่ ผักกาดใส่น้ำ แกเลียน แซ่บแซ่บ
นุ่มนะ
เอาทาน เอาช้อนมาเมี่ยนเดียวบ่ ชิมก่อน เดี๋ยวมาใหม่
ชิมแล้ว ชิมหลายเทื่อแล้ว แซ่บ
กินหยังละบาดกับข้าว
มาม่า
เข้าใจครับ แซ่บ จะสอนกันเรื่อง
พี่น้อง พล่ากุ้งก็แซ่บพี่น้อง
อันนี้บ่ถนัดครับ ช้อนคนไทย บ่แม่นแนวทาง
โอ้ แซ่บพี่น้องนี่ นี่
แซ่บครับ
เอา ท่านประธาน ครับ
แซ่บดี แซ่บดี ไม่เดียวเนี่ยละแซ่บ มันนุ่มดีเนาะ
ครับ คอหมูย่างให้น้องนี่
กับนี่กินกับผักนะครับ แก้เลี่ยน
พล่ากุ้ง ผัก กันด้วยบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย สุดยอดครับผมนี่
แซ่บครับ
หลังจากหายหน้าหายตาไปเป็นเดือน เพิ่งกลับมาพ้อกันนี่แหละ เลยจัดเมนูจักหน่อยครับ
กับแกล้มคือเก่า
โอเคครับผม ขอบคุณครับที่เข้ามาชม ถ้ามักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ